Buffet Killer ครับวันนี้ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านสโบไม เรามาตามหา หมูปิ้งในตำนานนะครับสโบไมครับ เจ้าของร้านบอกว่าเจ้าของร้านจะอยู่ยาวไม่อยู่อ่ะ ก็ได้มาเท่านี้ <laughs> หวานมาก ข้าวเหนียวนุ่มสุดๆบอกเลยผมกินข้าวเหนียวไปแล้วเมื่อกี้ แดดร้อน กินมันกินไม่ได้ กินที่ร้านไม่ได้ต้องซื้อกลับบ้านใช่ป่ะ แต่ เอามอไซค์มาชิบหายกว่าเดิมอีกแล้วหิ้วกลับยังไง ก็เลยต้องมาแอบมุม มาหลบมุมร้านเขาแอบกิน หลบมุมร้านแอบกิน รีบกินรีบกลับเดี๋ยวเขาไล่ ว่าของร้านไม่อยู่ทำอะไรก็ได้ ตอนแรกกะว่าถ้ามาทันจะขอแดกฟรี ตลกกินฟรีซะหน่อย ไม่ทัน เสียตังค์เลย ร้อนทั้งหมูปิ้งทั้งข้าวเหนียวทั้งแดด ร้อนไปหมดตอนนี้ อย่าลืมนะครับ หมูปิ้ง ฮีโร่10 บาทเท่านั้น โทรสั่งได้ 086 600 9090 086 600 9090 โทรมาสั่งได้เลยนะ นี่คือหมูปิ้งในตำนานกับร้านเจอโบไหม ฮีโร่ fucking อะไรนะหมูปิ้งฮีโร่ ย้อนแสงปะ ใครบอกหมูปิ้งต้องกินตอนเช้า หมูปิ้งต้องกินตอนตื่น ตื่นมาแล้วก็ออกมากิน กินกี่โมงก็ได้เราขอต้องตื่นมือแรกเป็นมือแรก เมื่อกี้ไปเซเว่นไปซื้อน้ำ ลืมเอาแมสมาเขาไม่ให้เข้าเซเว่น เขาที่แล้วไปบ้านในอุ้ยใส่แมสไปเข้าเซเว่นเขาก็นึกว่าโจรเชี่ยชีวิตกู มีหมูปิ้งมาเติมเรื่อยๆเลยครับหมูปิ้งมาเติมเรื่อยๆเลยครับ เฮ้ยอยากได้ซอสหม่าล่า
Buffet Killer Yeah Buffet
Buffet Killer Yeah, Buffet Killer.